คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
เอาละครับผมนะฮะพบกับผมอีกแล้วกับแอดเก้านะฮะในช่องสล็อตพาเพลินนะครับมาแล้วครับผมนะเกมไก่ชนไก่แจ้อักตากตากตากครับผมนะฮะ อ่ะ ทุนอยู่ สามพัน นะผมนะทุนอยู่ สามพัน นะฮะโอ้ยถุงเท้าวายวันนี้เป็นไงล่ะเออวายมาสวยโอ้โหวายมาสวยครับ สิบ เอ ไก่ดำไป อืม scatter จะมาเปล่า scatter จะมาเปล่าเฮ้ย บึ๊บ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 เข้าไปโอ้โห chicken chicken แปลว่าไก่ว่ากระตัก เฮ้ย J มาสวย A ช่องหนึ่งดิโอ้โห A ช่องหนึ่งไม่มาว่ะ เข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับผมนะฮะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะช่วงนี้ก็ จะบอกว่าไงดี ขอกำลังใจดวงน้อยๆหน่อยนะครับผมนะ อุ้ย จะมันมันมันจะไหลปะวะ มันจะไหลหรือเปล่านั่นแหละมันจะไหลหรือเปล่าฮะมันจะไหลหรือเปล่า มันจะไหลหรือเปล่า เอาเฮ้ยจ่ายด้วยเฮ้ยจ่ายด้วยเฮ้ยจ่ายจ่ายมาด้วยนะฮะจะจ่ายมาด้วยนะไม่ใช่ไม่จ่ายกันเลยโอ้โห จ่ายหน่อย ปึ๊บเข้าไป scatter scatter ต้องมา scatter ต้องมา ขอ scatter ตัวเดียวขอ scatter ตัวเดียว ขอ scatter ตัวเดียว โอ้โหเข้าไหมเนี่ยจะเข้าไหมเนี่ย จะเข้าไหมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไปดิปึ๊บไปดิ โอ้โหไม่เข้าอ่ะเอ้ยตัว scatter ตัวเดียวไม่ให้ ให้กันไม่ได้เลย โอ้ย หาวใส่ไปทีดิแม่งครับขึ้นมา อ๋อปากกันไป เอาไว้ตัวเดียวตัวเดียวเสียวทั้งซอยตัวเดียวเสียวทั้งซอยครับโอ้โหลงมาจนได้โอ้โห สุดจัดปารัดบอกตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับผมนะฮะ scatter ตัวเดียวที่เรารอคอย โอ้โห อยากจะบอกว่า รอบแรกก็ว่าวไปแล้วทีนึง ยังว่าวกันอยู่ครับผม ว่าวได้ว่าวแล้วว่าวอยู่ว่าวต่อว่าวตลอดว่าวต่อไป นะฮะ เออ สวย เป็นไงล่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย ยังยังว่าวอยู่นะฮะยังว่าวอยู่เออ ยังไงล่ะยังไงล่ะ จ่ายนับครั้งได้จ่ายนับครั้งได้ครับผมนะฮะ โอ้โห เห็นไหมล่ะเงินรางวัลรวมอ่ะร้อยห้าสิบอ่ะ <laughs> ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยเลย เอาจริงๆนะเมื่อกี้นี้จ่ายมาว่าโคตรซ้ำถุยกระหลุยกุ้ย นะฮะจ่ายมันได้ยังไงจ่ายว่าหูไม่น่าไม่น่ารักเลยให้ตายเหอะ <coughs> แต่แต่มือแต่แต่แต่มือแต่เด โอ้โหเจอแต่เกม ปึ๊บเข้าไปปึ๊บเข้าไปปึ๊บเข้าไปปึ๊บปึ๊บเออจ่ายกูหน่อยเถอะผู้ใหญ่ลี อย่าให้ต้องตีกองประชุมไหมวะ อบเข้าไป เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยนะฮะเอาอีกหน่อย โอ้ย ไม่อยากคือเขาเห็นเข้าฟรีเนี่ย ผมไม่อยากผมไม่อยากจะดีใจเลยใช่ป่ะ ผมเห็นมันเข้าเนี่ยนะผมไม่อยากจะดีใจเลยอ่ะ เพราะมันเหมือนกับมียานสั่งของว่าเออที่มันไม่จ่ายแน่นอน ว่าดีใจไปทำไมวะ โอ้โหนี่ไงเก้ามา อืม เหลือสี่รอบเหลือสี่รอบนะผมนะฮะสามสามรอบสุดท้ายแล้วครับ ได้ใช้ไหมวะได้สิบได้สิบได้ได้สิบได้วะ โอ้โหได้แค่สิบได้แค่เก้าเว้ย นี่ไงหกสิบบาทได้แต่ตัวถูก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  หมดแล้วนะฮะไม่มีตัวต่อแล้วดูทรงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยกูว่าแล้ว แม่งไม่เคยได้ใช้หมดเลยตัววายตีเกมไก่เนี่ยนะ แม่งไม่เคยได้ใช้หมดเลยให้ตายเถอะ โอ้โห ไปสามสิบบาทนะครับผมนะฮะ จ่ายมาห้าร้อยเจ็ดบาท สุดจัดไปล่ะ อืม สุดจริงๆ สุดจริงๆครับผมนะวิ่งไปเลย โอ้ยโอ้โหหอกข้างแค่ จ่ายนะเหอะ เออพีจี พีจี โอ้ยดอกนี้เข้าไปพันสาม โอ้โหเป็นห้าสิบมันมาเฉยเป็นห้าสิบมาเฉยครับ เอ้ยรู้อย่างนี้ผมเปลี่ยนเป็นห้าสิบไปนานแล้วนะฮะ รู้อย่างนี้นะเป็นห้าสิบนานแล้วครับรู้อย่างนี้เป็นห้าสิบนานแล้ว ไม่ต้องรอครับ ก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้อ่ะ เบิ้ลเข้าไป เอาเฮ้ยเป็นไงล่ะ มาจ่ายครับผมนะมาจ่ายคือ bet ห้าสิบกับ bet ร้อยอ่ะคือ bet ห้าสิบกับ bet ร้อยอ่ะคือจ่ายเลย โอ้โห อีกหน่อยอีกหน่อยนะอีกหน่อยนะ อีกหน่อยนะอีกหน่อยนะ เอาอีกหน่อยนี้เอาอีกหน่อยนี้ คือถ้า คือแบบมาจากที่ดูนะจากที่ผมดูนะครับ bet ห้าสิบกับ bet ร้อยมาสุดๆแล้ว bet ห้าสิบกับ bet ร้อยมาสุดๆแล้วนี่ผมคือผมก็ไล่ bet มาเรื่อยๆนะ เอาจริงกับผมก็ไล่ bet มาเรื่อยๆนะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอย่างเงี้ย คือจ่ายมาแต่คือมันไม่ได้จ่ายทีหรอกแต่มันจ่ายนานนานทีจ่ายแต่มันก็จ่ายแบบว่า หลักพันนะนะฮะหลักพันนะครับ คือขอเข้าฟรีโชว์ได้ไหมอ่ะ เอาเข้าจริงเว้ย เอาแล้วเป็นร้อยงานใหญ่แล้ว ยังพอได้ลุ้นนะ นี่คือยังพอได้ลุ้นน่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ลุ้นเยอะหรือเปล่านะ เอาดิ มันจะมันจะบับเข้าไปนี่ไงแตกเฉยครับผมนะแตกเฉยครับ แตกเฉยครับทุกคนแตกเฉยนะฮะ แตกเฉยบอกเฮ้ยแตกเฉยโอ้โหเข้าเปล่า ฟรีในฟรีฟรีในฟรีฟรีในฟรี เป็นไงล่ะครับ หมื่นกว่าครับ แตกเฉยครับเงินรางวัล mega super mega ครับผมนะฮะ super mega นี่ไงไงหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะฮะเออแตกเฉยว่ะเฮ้ย bet bet ร้อยนะฮะคือ bet ร้อยมาพูดง่ายๆเลยนะฮะว่าคือ bet ร้อยมา ว่าว่าจะมาพูดง่ายๆว่ามันไม่มานะ คือ bet อื่นมันไม่มาเลยนะฮะ ก็ต้องพูดว่าตามไหนตามนั้นนะครับผมนะตามไหนตามนั้นนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับขอจบสวยๆเลยนะครับจบสวยๆเลยนะฮะ ดูดิครับกำไรอื้อซ่าครับอันนี้คือกำไรจริงๆนะฮะ ไปแล้วผมนะฮะขอจบที่ สองหมื่นเก้าร้อยสามสิบสาม บาทใครอยากจะตามไปใต้คอมเมนต์เลยนะครับ